ครับสวัสดีครับช่อง LSM99SPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกโลกนะครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 7 สิงหาคมครับ 2564 จะไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับทัวร์นะฮะเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเวลาการแข่งขันก็ 02:00 นครับสนามสตาร์ดเดอโลฟนะครับเป็นเลทไทยครับปารีสนะฮะต่อครึ่งควบลูกนะครับ ขออภัยนะเป็นลูกครึ่งควบ2นะก็ผลงานพบกันมาก็เป็นปารีสชนะทัวร์มาได้นะครับผลงานนะฮะ3เกมหลังของทัวร์นะก็เสมอบอกโดนะ 1-1 กระชับมิตรนะฮะแล้วก็แพ้เม็ด 1-2 กระชับมิตรแล้วก็แพ้อองเช่ 0-3 กระชับมิตรนะครับด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงแพ้ลิวมา 0-1 นะก็ซุปเปอร์คัพฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เสมอเซบีย่า 2-2 นะกระชับมิตรแล้วก็ชนะออริออนครับ 1-0 นะฮะสถานที่ทั่วไปนะครับทัวร์นะฮะเจ้าบ้านนะครับก็เทรนเนอร์ชาวฝรั่งเศสนะครับโรแรงบาเลตนะครับคว้าแชมป์นะเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ ขึ้นลีกสูงสุดของประเทศครับรอบแรกในรอบ3ปีหลังที่ผ่านมาครับแมตช์นี้ครับของเราก็เป็น โยฮันตูกาสครับฟอริยองไดโอแล้วก็วาเดนเดอร์ฮายาและจิมมี่ดียงลงนะครับสามารถลงสนามให้ทัวร์ได้ในวันเทปด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงครับรองแชมป์ลีกเอิงนะครับฝรั่งเศสครับแล้วก็เฟรนช์คัพปี 2020-2021 นะฮะปีนี้ก็เสริมทัพค่อนข้างเยอะนะก็จะเป็นซาเอล รามอสนะครับจากมาดริดนะจอห์นนี่ไวดุมจากลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็จูดอนดารุมาครับผู้สาวตัวรุ่นชาวอิตาลีนะฮะแมตช์นี้ครับมาริซิโอ โปเชติโน่ครับเฮดโค้ชชาวอาร์เจนตินครับขาดมาโก้วาเลติครับเนย์ม่าร์จูเนียร์อังเคดิมาเรียมากินจอสครับเลอันโดปาเรเดสนะครับก็มีหลายตัวนะที่ค่อนข้าง ยังพักกันอยู่นะครับเพราะติดรายการใหญ่มานะครับส่วนตัวที่เข้าแคมป์ไม่ได้ก็มีเอ็มบัปเป้ครับที่กำลังเล่นความฟิตนะฮะออกจากกับคีรัมอิมบัปเป้กองหลังนะมาโลอิคาร์ดี้ครับโยเรนดักเลอร์นะครับนาโอเปเรล่า แล้วก็อัสลาฟฮาคิมี่นะครับก็มีใจไว้ดุมนะน่าจะลงได้นะพร้อมกับเอเรล่านะครับนะประสานงานแดนการช่วยกันนะครับคาดว่าวันนี้ครับทัวร์ผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นนะครับหลังแพ้2เกมติดฮะก่อนเก็บผลเสมออยู่ความปาชัยรวดนะฮะในเกมล่าสุดและคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอด6เกมหลังที่ผ่านมาด้าน PSG ครับฟอร์มหลังก็เล่นได้ดีนะคว้าชัย3เกมตลอด6เกมหลังที่ผ่านมาครับแม้มีเสมอกับแพ้เท่านั้นนะครับแต่ศักยภาพโดยทีมนะฮะโดยรวมก็ดูดีนะครับเกมรับเกมรุกหวังผลได้ครับวันนี้ฮะถ้าไวดุมกับลามอสลงได้ผมคิดว่าน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงต่อให้เนย์ม่าร์ไม่อยู่นะต่อให้มากินยอสอะไรไม่อยู่ก็คิดว่าน่าจะแข็งแกร่งเหมือนเดิมราคาเปิดมาที่ลูกครึ่งครบ2นะครับไหลลงเป็นลูกครึ่งนะผมคิดว่านะครับจัดปารีสฮะต้อนรับน้องใหม่หน่อยดีกว่าลูกหนึ่งน่าจะมีนะลูก2น่าจะมีนะตัวใหม่โชว์ฟอร์มหน่อยหน่อยนะ <laughs> วันนี้นะครับก็อยู่ปารีสดีกว่าครับจัดปารีสแซงต์แชร์กแมงเลยฮะ คู่ที่2ก็จะไปที่ลีกเดิมนะลียงเจอแบนนะฮะโอลิมปิกลียงต่อลูกครึ่งนะครับ ผลงานพบกันมา2ทีมนี้ก็เป็นลียงไปเยือนชนะแบน 3-2 นะแล้วก็ลียงเปิดบ้านเสมอแบน 2-2 แล้วก็เป็นลียงชนะแบน 3-1 นะก็เป็นลียงเหนือกว่านะ3เกมหลังชนะในส่วน2เกมนะแล้วก็เสมอเกมหนึ่งครับไม่แพ้เลยนะฮะ3เกมหลังของลียงก็แพ้ปอร์โต้นะ 5-3 อุ่นเครื่องนะครับแล้วก็แพ้สบัดฟูติกานะครับ 3-2 นะครับแล้วก็ไปเยือนบียาร์เรอัลครับเสมอ 2-2 ปีนี้เกมรุกอาจจะไม่ดีนะเพราะว่าขาดเดปายไปนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะเกมรุกนะเกมรับเสียเยอะนะเกมรับตัวไป10ลูกนะ3เกมหลังนะโอ้โหน่าจะเป็นการลองตัวก็วัดอะไรไม่ได้นะครับส่วนนะฮะ3เกมหลังของแบนนั่นก็เปิดบ้านแพ้มายองก้า 1-2 นะครับไปเยือนชนะพันเบเน็กครับ 4-2 แล้วก็ ไปเยือนน้องนะแพ้ 3-1 ก็ฟอร์มไม่ดีนะฮะ วันนี้เปิดฤดูกาลลีกเอิงนะตารางคะแนนก็ยังไม่มีแต้มทั้งคู่นะก็ต้องรอวันนี้ผ่านไปนะครับจะเริ่มเห็นตารางแล้วนะฮะคาดว่าวันนี้ครับเจ้าบ้านลียงนะผลงานภาพรวมช่วง pre-season ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยขี้เหร่เท่าไหร่นะครับเกมอุ่นเครื่องลงเล่น6เกมชนะ3นะครับเสมอ1แพ้2ด้วยกันนะแต่ทีมเยือนนะครับแบงค์ครับผลงานนะฮะช่วง pre-season ต้องบอกว่าไม่ดีนะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องมาแล้ว6เกมครับชนะ1เกมเท่านั้นนะครับเสมอ1และแพ้4เกมรวดเลยนะก็ดูแล้วแบงค์วันนี้ครับฟอร์มไม่ดีนะมาเยือนลียงด้วยครับมีโอกาสพลาดพลั้งนะโดนสูงนะครับไปดูราคากันดีกว่าคู่นี้นะฮะ ราคา ลียงเปิดบ้านเจอแบนต่อลูกครึ่งนะผมคิดลูกครึ่งแพงไปนะคู่นี้ให้อยู่ลียงลูกควบนะครับคิดว่าชนะได้แต่ไม่น่าจะ ลูกสองมันนั่นนะมันเสี่ยงนะมันเสี่ยงนะฮะถ้ายิงแค่ลูกเดียวมันก็เจ้าเสียครึ่งหนึ่งเนี้ยแต่ถ้ายิงไม่ได้ลูกครึ่งเนี่ยยิงลูกเดียวก็โดนเต็มเลยนะฮะคู่นี้อยากปลอดภัยนะครับให้อยู่ลียงนะครับลูกควบนะครับผมคิดว่ามีนะอาจจะน้อยหน่อยแต่ปลอดภัยครับแบ่งกันเล่นก็ได้นะฮะลูกควบแล้วก็ลูกครึ่งนะครับจัดลียงเลยฮะทีเด็ด2ตัวนะครับคู่แรกให้อยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคิดว่ายังแข็งแกร่งครับตอนรับน้องใหม่ทัวร์นะเมื่อขึ้นชั้นมานะครับส่วนโอลิมปิกลียงเล่นในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วครับถึงแม้ฟอร์มจะไม่ดีมากครับแต่คิดว่าดีกว่าแบนนะฮะพอตัวเลยนะฮะคู่นี้จัดโอลิมปิกลียงนะครับแนะนำไว้ดีๆครับ @lsmgo บริการดี24ชั่วโมงฝากถอนภายใน1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปนูไม่หน่อยเฮงๆรวยวันนี้ก็สวัสดีครับ